ตรงนี้ก็ลงไปลึกนะครับ ตรงนี้เนี่ยลงไป นี่ครับครึ่งแข้ง นี่ครับที่เขาลงไปเมื่อกี้ เห็นไหมครับ สวัสดีครับอีแต๋นฟอร์ยูครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับรถโม่ผสมปูนนะครับคันนี้เป็นรถ 1.2 คิวนะครับที่ตักหินทรายเองได้นะครับ ตอนนี้ประมาณ 1 ทุ่มนะครับ แล้วก็ฝนตกอยู่นะครับ นี่เลยผมจะเทสระบบขับเคลื่อน4ล้อของเขานะครับ ตัวรถเปล่านะครับของรถโม่ผสมปูนคันนี้น้ำหนักอยู่ที่3 ตันนะครับ3 ตันนิดๆ3 ตันนิดๆเขาขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ผมเนี่ยจะขับรถคันนี้นะครับ เข้าไปในลาน ตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นดินทั่วไปซึ่งปกติแล้วฝนตกแบบนี้นะถ้าไม่ใช่สิงห์ลุยทุ่งขับเคลื่อน4ล้อครับเข้าไปก็ติดนะครับ นี้ผมจะลองเอาคันนี้เข้าไปนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้เป็น ภายในห้องคนขับนะครับ ก็มีมิเตอร์ต่างๆนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูกันเลยนะครับว่า นี่นะครับ ก็มีไฟนะครับทำงานตอนกลางคืนได้ ครับไฟ ผมจะเอาตัว ตักอันนี้ลงให้ดูนะครับเห็นไหมครับโอเค เอาขึ้นมาไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น นี่ครับอ่างผสมปูนนะครับแต่ผมทำให้มันหมุนไปด้วยนะครับนี่หมุนถอยหลัง โอเคเราจะเข้าไปแล้วนะครับ รถคันนี้หนัก3 ตันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประตู นี่นะครับดินนะครับ สนามหญ้านะครับ ไปครับ ก็ไฟก็จะส่องไปด้านหน้านะครับถ้าผมคนขับตรงเนี้ยผมเห็นนะครับพอดี ลูกค้าจะมองไม่เห็นนะครับว่าในคลิปเดี๋ยวผมจะเปิดออกไปให้ดู จะมีแสงสว่างเนี่ยเห็นไหมครับจะมีแสงสว่างอยู่ด้านนู้นนะครับ ผมก็จะมองทางเห็นนะครับ เขามีปัดน้ำฝน เดี๋ยวผมจะให้ลูกน้องนะครับพอดีเขาเลิกทำโอทีให้เขามายืนถือกล้องให้นะครับ จริงๆด้านในนี่นิ่มจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกเขามายืนถือ ขับง่ายๆนะครับ ทุกอย่างเป็น power หมดนะครับระบบไฮดรอลิก ถือกล้องให้เฮียหน่อย นี่นะครับมีไฟด้านหลังนะครับ แล้วก็มีไฟด้านหน้านะครับ นี่นะครับเป็นรอยที่เอารถโม่มาลุย ฝนตกอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย คือจริงๆแล้วดินมันนิ่มนะครับ เพียงแต่ว่าล้อมันหน้ายางมันกว้าง ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมครับ ลงมันลึกเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่บูท ผมนี่หายเข้าไปครึ่งหน้าแข้งนะครับ เห็นไหมครับที่จมลงไป นะครับ ที่ดูว่ามันจมน้อยเพราะว่าหน้ายางมันกว้างนะครับ ตรงนี้ก็ลงไปลึกนะครับ ตรงนี้เนี่ยลงไป นี่ครับครึ่งแข้งนะครับ เดี๋ยวลองไปดูที่รถกันนะครับ ตักหินทรายเองได้นะครับขับเคลื่อน4ล้อ นะครับ หมุนผสมปูนนะครับใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ15นาทีนะครับโดยประมาณทั้งรวมตักหินทรายแล้วนะครับ รถมีไฟนะครับที่ด้านท้ายด้วยนะครับ แล้วก็ที่ด้านหน้ารถด้วย นะครับ นี่ครับที่เขาลงไปเมื่อกี้ นะครับ ปัดน้ำฝนก็มีนะครับ วันนี้เราโชว์ให้ดูสมรรถนะ 4 wheel drive ของเขานะครับ นะครับ โอเคอันนี้เป็นรถโม่ผสมปูน 1.2 คิวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ อันนี้เป็นซากแชสซีแลนด์โรเวอร์ครับ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ